สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนมา มื้อนี้เฮามากิน ปลากระพงนึ่งมะนาวพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่พี่น้อง เห็นบ่ ตัวใหญ่เด้ 7-8 ขีดเด้อพี่น้อง กินให้เบิ่งพี่น้อง แซ่บพี่น้อง กินกับข้าวเหนียว เครื่องหลายครับพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า อยู่ผู้เดียว บ่มีผู้ใดถือกล้องให้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเอาเอง ซื้อแต่ปลามาเฮ็ดเอาพี่น้อง โอ้ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่มีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆอยู่ดอกพี่น้อง แซ่บคัก น้ำนัวครับพี่น้อง เสียดายบ่มีขิงพี่น้อง ใส่ขิงเข้าไปนำแฮ่งหอมครับพี่น้อง พริกพี่น้องพริกพริกพริก พริกสดๆหั่นใส่พี่น้อง สุดแล้ว น้ำเอาเปรี้ยวๆนัวๆพี่น้อง เบิ่ง นี่ ครับ เอา แซ่บพี่น้องแซ่บ กล้องก็บ่ดีเลยพี่น้องเอ้ย มีมามีมับ โอ้ เฮ็ดแล้วเอามากินเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ลุงเพิ่นมาก็เลยลอง เพิ่นเฮ็ดให้กินก็เลยแซ่บก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่ง ก็แซ่บเลยพี่น้อง เครื่องหอมเครื่องเทศก็มี พริก หั่นเนาะแล้วก็ใบมะกรูด หอมเปรย์ ต้นหอมผักชีพี่น้อง มีกระเพาะนำพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง บ่ว่าเห็นบ่เนาะ โถ่ ฟังเบิ่งเนาะ เนาะจ้ะ หน้ารู้สึกว่าบ่เกลี้ยงเลยพี่น้อง ข้าวเบิดห่อหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่เข้าไปที่พี่น้องโอ้ย กระเพาะพี่น้อง บ่ได้เอาออกเลยเลยพี่น้องเอ้ยกระเพาะ เข้าท่าดีเว้ยพี่น้อง แซ่บ หอมกระเทียม ถ้ามีขิงใส่แห้งแซ่บแห้งหอมพี่น้อง โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินตรงเลยพี่น้องย่อยๆลงพี่ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าพาเบื่อพาหน่ายกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ นำกันไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อมีหยังก็อดทนเอาแหล้วพี่น้องเอ้ย พูดจาบ่เพราะหรือว่า บ่พอฟังก็อดสาเอาเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ คนผู้หนึ่งตาดำๆหน่อยๆแหละพี่น้อง เอากินพี่น้องแซ่บ บ่มีความรู้เกี่ยวกับเฮ็ดของหมู่นี้ดอกพี่น้องครับ ลองงุ่มซ่าเบิ่งบ่แม่นหลับตาเฮ็ดพุ่นน่ะพี่น้อง <laughs> กล้องใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายพี่น้อง บ่มีกล้อง บ่มีเงินซื้อกล้องนำเขาเจ้าพี่น้อง เนี่ยปลาพี่น้อง ขาว ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปเลย อย่าพาว่ากันเด้อพี่น้อง คลิปบ่ดีหรือว่าคลิปบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดผู้เดียวเนาะ เฮ็ดผู้เดียวถ่ายผู้เดียว บ่มีไผมาเป็นมือกล้องให้พี่น้องเอ้ย บ่มีไผเฮ็ดเป็นมือกล้องให้ก็เลยบ่มีเวลาพี่น้อง จักสิถ่ายจักสิเฮ็ดกิน คลิปมันก็เลยออกมาบ่สมบูรณ์พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเอาแต่สิเฮ็ดไป คันต่างมีมือกล้องก็สิดีไปอีกพี่น้องเอ้ย นี่มือกล้องก็บ่มี พี่น้อง อันนี้ซอยใส่ซื่อพี่น้อง บ่ได้กิน โอ้ย อิ่มพี่น้องเอ้ย กินบ่เบิดดอกพี่น้อง คลิปนี้สิจบเพียงไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้อง ที่สำคัญกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์มานำก็ได้พี่น้อง อ่านบ่เป็นก็สิพยายามอ่านเนาะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง บ๊ายบาย บ่เบิดพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเบิ่ง เหลือครึ่งโตพี่น้อง คลิปนี้จบพี่น้อง